ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่มีโอกาสได้แบ่งปันนะครับ ให้เราเปิดด้วยกันนะครับในฮาบากุกนะครับบทที่3ข้อ17 18นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะท่องได้นะครับ แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานหรือเถาองุ่นไม่มีผลผลมะกอกเทศก็ขาดไปทุ่งเกิดอาหาร ฝูงสัตว์ขาดไปจากคอกและไม่มีฝูงวัวที่ในโรงถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้าข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้านะครับ ก็อยากจะแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับชีวิตของฮาบากุกนะครับฮาบากุกก็เป็นคนของพระเจ้าคนหนึ่งนะครับที่ในชีวิตของเขาก็ มีประสบการณ์กับพระเจ้านะครับที่น่าสนใจนะครับ ฮาบากุกนะครับฮาบากุกก็มีคำถามกับพระเจ้านะครับมากมายนะครับในชีวิตของฮาบากุกนะครับ เขาเองก็มีคำถามว่าพระเจ้าความช่วยเหลือของพระเจ้าจะมายังไงนะครับก็มีคำถามเกี่ยวกับความช่วยเหลือ นะครับของพระเจ้านะครับในชีวิตของเขานะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อพระเจ้าเปิดเผยแล้วพระเจ้าก็ บอกกับเขานะครับเขาเองก็ได้คำตอบที่เขาเอง ที่เหมือนที่เราอ่านไปใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับแม้ต้นมะเดื่อแม้เถาองุ่นผลมะกอกเทศนะครับ ฝูงวัวจะไม่มีอะไรก็ตามแต่ว่าเขาเองก็จะชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้นะครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นความรอดของเขานะครับ เช่นเดียวกันนะครับในชีวิตของฮาบากุกนะครับก็คล้ายๆนะครับกับชีวิตของเรานะครับ เราเองนะครับก็มีคำถามจากพระเจ้านะครับเราเองก็อยากให้พระเจ้าช่วยนะครับ ในชีวิตของเรามีเรื่องมากมายที่อยากให้พระเจ้าช่วยนะครับ บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับ เรื่องเพื่อนเรื่องแฟนนะครับ ก็มีหลายๆอย่างที่เราเองอยากให้พระเจ้าช่วยแม้แต่ตัวเราเองนะครับ ความอ่อนแอของเราหรือว่าชีวิตส่วนตัวของเราพ่อแม่ของเราอยากให้พระเจ้าช่วย บางคนอยากให้พ่อแม่มาเชื่อพระเจ้าขอกับพระเจ้ามีคำถามว่าพระเจ้า เมื่อไหร่ ทำไมพระเจ้าทำไมพ่อกับแม่ถึงยังไม่มาเชื่อในพระเจ้าทำไมเราทำไปแล้วเหมือนกับว่าไม่เห็นอะไรดีขึ้นเลยนะครับ สังเกตก็คือว่าเราก็คล้ายๆกับฮาบากุกนะครับฮาบากุกก็ถามพระเจ้าแบบนี้แหละนะครับ บางคนก็อาจจะ ถามพระเจ้าว่า ทำไม แฟนถึงไม่จริงจังกับพระเจ้าทำไมแฟนอยากให้แฟนเชื่อพระเจ้าแต่ทำไมแฟนไม่เชื่อนะครับ หลายๆคำถามหลายๆอย่างนะครับเพื่อนคนสนิทก็ดี อยากประกาศกับเขาหลายรอบแต่เขาเฉยๆ จะทำยังไงดี เหมือนกับพระเจ้าจะไม่ฟังเรานะครับแต่ว่าพี่น้องครับ ให้พี่น้องยืนหยัดมั่นคงว่าพระเจ้าฟังและพระเจ้าจะตอบนะครับในวาระของพระเจ้านะครับ เมื่อฮาบากุกนะครับถามพระเจ้าพระเจ้าก็ตอบเขานะครับว่านิมิตแล้วก็สิ่งที่เขา ถามพระเจ้านั้นจะสำเร็จนะครับไม่ใช่โดยเวลาของเขาเองนะครับแต่ว่าเป็นเวลาของพระเจ้านะครับ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามีปัญหามีคำถามมากมายในชีวิตนะครับให้เรารู้นะครับว่าพระเจ้าฟังนะครับและ จะ สำเร็จนะครับนิมิตนั้นจะสำเร็จในเวลาที่เหมาะสมเป็นเวลาของพระเจ้าไม่ใช่เวลาของเรานะครับก็อยากจะหนุนใจนะครับเหมือนฮาบากุกนะครับ ฮาบากุกบทที่2ข้อที่3นะครับก็บอกไว้ว่าเพราะว่านิมิตนั้นยังรอเวลาของมันอยู่มันกำลังรีบไปถึงความสำเร็จ มันไม่มุสา ถ้าดูช้าไปก็จงคอยสักหน่อย มันจะบังเกิดขึ้นเป็นแน่คงไม่ล่าช้านักดูเถิดผู้ที่จิตใจไม่ชอบธรรมก็จะล้ม แต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ พี่น้องครับ ให้ เรารอนะครับพระเจ้าตรัสกับฮาบากุกอย่างไรนะครับพระเจ้าก็จะ ตรัสกับท่านด้วยนะครับว่า ถ้ามันดูช้าไปก็ จงคอยสักหน่อยนะครับในฮาบากุกบทที่2ข้อ3นะครับและก็ข้อ4นะครับ มันจะบังเกิดขึ้นเป็นแน่คงไม่ล่าช้านักนะครับ ให้เป็นเวลาของพระเจ้านะครับอย่าให้เป็นเวลาของเรานะครับ และข้อที่4นะครับดูเถิดผู้ที่จิตใจไม่ชอบธรรมก็จะล้มแต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วย นะครับ ให้เราคอยนะครับรอคอยด้วยความซื่อสัตย์นะครับเหมือนฮาบากุกนะครับ ถึงแม้เราจะมีคำถามที่ค้างใจมากมายเราอยากให้พระเจ้าช่วยในหลายๆเรื่องในชีวิตของเรา ให้เรารู้นะครับว่าพระเจ้าฟังเรานะครับและพระเจ้าจะให้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราเองในฐานะที่เป็นผู้ที่ได้ติดตาม พระเจ้านะครับเป็นคนของพระเจ้าก็ให้เรารอคอยสักหน่อยนะครับ และการรอคอยนั้นก็จะ ไม่ล่าช้าเกินไปพระเจ้าจะมาทันเวลานะครับ และที่สำคัญนะครับ ให้เราซื่อสัตย์กับพระเจ้านะครับในการรอคอยนะครับ ครับพระเจ้าอวยพรนะครับ